สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูด งวดประจำวันที่สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนะครับผมหลุดไปนะครับผมต้องขอโทษ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผม ตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับผมเป็นเรื่องปกตินะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่สามนะครับผม สำหรับวันที่สามนะครับผมแอดมินก็ให้รูดอยู่ที่หนึ่งนะครับผม สำหรับหนึ่งนะครับผมก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด และก็หนึ่งเก้านะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็จะเป็นหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด และก็หนึ่งเก้านะครับผม ถ้า เอฟ ซี พี่น้องชอบก็ตามนะครับผมถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมเพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับหนึ่งนะครับผม ความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุดสามตัวนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่สามหนึ่งสอง ห้าหนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งเจ็ด และก็สองหนึ่งแปดนะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผม กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ